สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบครูฟิวอีกแล้วนะคะ ในรายวิชากฎหมายแรงงานนะคะอ่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราพูดถึงรายละเอียดของ ตัวเนื้อหาของรายวิชากฎหมายแรงงานนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะมาเริ่มในหน่วยการเรียนที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของสัญญาจ้างแรงงานไปเลยนะคะ
ไม่เข้าใจครับเพราะหนึ่งก็ ผมมั่นใจว่าผมตอบมา น่าจะอยู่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 แล้วเห็น แค่ตรงนี้ แม่ผมอธิบายให้ฟังว่าหลักการคุณค่าชั้นเดียวเนี่ยครับ
นักเรียนรอแป๊บ แบบคอม เนื้อหาค่อนข้างเยอะ อ่ามาดูนะคะ ในหน่วยการเรียนที่หนึ่งเราจะพูดถึงสัญญาจ้างแรงงาน สัญญาในที่นี้นะคะ เริ่มแรกก่อนเลยหรอก่อนเราจะทำงานหรือ หรือถ้าเราเป็นนายจ้างเรารับลูกจ้างเข้ามาทำงานกับเรา เริ่มแรกก่อนจะทำงานด้วยกันเราต้องมีอะไร เราต้องมีการเขียนสัญญาจ้างกันนะคะ สัญญาในที่นี้คือเป็นสัญญานิติกรรมที่เกิดขึ้นจากนะคะ ระหว่างสองฝ่ายก็คือฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างนะคะทำหน้าที่นะคะ ทำให้เกิดหน้าที่ต่อกันในฐานะผู้เสนอสัญญาแล้วก็ผู้ตอบรับสัญญานั่นเองนะคะ เพราะสาระสำคัญหลักๆของสัญญาเลยมีสามประการหนึ่งนะคะ ต้องมีตั้งแต่สองฝ่ายขึ้นไปนะคะ ในการทำงานเราจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมีด้วยกันทั้งหมดสองฝ่ายก็คือฝ่ายนายจ้างลูกจ้างนะคะ ต้องมีการแสดงเจตนา ต้องตรงกันในที่นี้คือเจตนานายจ้างเขาต้องการให้เราทำงานให้นะคะ ตัวเราเองทำไมคะ ตัวเราก็ต้องการทำงานเพื่อที่จะได้เงินมาใช่ไหมอ่ะนะคะ ต้องมีวัตถุประสงค์ในการทำสัญญาจ้างเออนะคะ วัตถุประสงค์ในการทำสัญญาจ้างคืออะไรนะคะ ประเภทของสัญญาจ้างนะคะ มีการแบ่งประเภทหลายวิธีนะคะ หลักๆก็คือจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ หนึ่งก็คือสัญญาต่างตอบแทนนะคะ คือสัญญาต่างตอบแทนให้ซึ่งกันและกันนะคะ เช่นพวกจำพวกสัญญาซื้อขาย สัญญาจ้างแรงงานนะคะ ซึ่งเนี้ยเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะ สัญญา ไม่ต่างตอบแทนในที่นี้คือสัญญาที่ทำให้เกิดสัญญาเพียงฝ่ายเดียวได้ประโยชน์ เช่นสัญญาบ้านสัญญายืมนะคะ ลักษณะนี้นะคะ สัญญาจ้าง มีบัญญัติไว้ในกฎหมายแพ่งพูดถึงเจาะรายละเอียดลึกนะคะ พัดหลักๆเลยสรุปในส่วนของสัญญาจ้างเลยคือสัญญาจ้างแรงงานคือสัญญาที่บุคคลหนึ่งเราเรียกว่าลูกจ้างนะคะ ตกลงทำงานให้แก่ อีกบุคคลหนึ่งเราเรียกว่านายจ้างนะคะ ตกลงจะจ่ายสินจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้นะคะ ในการทำงานในการจ้างแรงงานคงไม่ จะเรียกว่าคงไม่ได้มีใครอยากทำงานให้ฟรีๆเราทุกคนทำไมคะทำงานก็ต้องอยากได้เงินได้ค่าตอบแทนนะคะ เพราะการจ้างแรงงานนะคะ เท่ากับ แรงงานของเราที่เราใช้แรงออกไปเพื่อทำงานมานะคะบวกกับความสามารถนะคะไม่ว่าจะเป็นความนึกคิดนะคะความสามารถในการลงแรงหรือเกิดจากกระบวนการสมองเราก็ตามนะคะ ก็คือในในที่นี้ก็จะเป็นนายจ้างลูกจ้างนะคะเพราะนายจ้างนำมาซึ่งของนายจ้างเขาเรียกนายจ้างก็จะให้ค่าจ้างกับลูกจ้างลูกจ้างก็จะตอบแทนด้วยแรงงานให้กับนายจ้างนั่นเองนะคะ สัญญาจ้างมีกี่ลักษณะมีอะไรบ้างนะคะลักษณะที่หนึ่งเลยต้องเป็นสัญญา มีการตกลงเป็นนายจ้างและลูกจ้างอย่างชัดเจนนะคะมีอำนาจ มาดูอำนาจหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างนะคะเออทีนี้เกิดเคยนึกไหมคะว่า เราจะไปเป็นลูกจ้างเขาเราจะมีหน้าที่อะไรนายจ้างนะคะผู้บังคับบัญชาเรามีหน้าที่อะไรแน่ๆทุกคนอาจารย์คะมีหน้าที่สั่งค่ะแน่นอนนายจ้างมี มีอำนาจหน้าที่ในการสั่งงานเรานะคะ อันนี้คือสัญญาต่างตอบแทนนะคะสาระสำคัญนะคะอยู่ที่คู่สัญญานะคะ ในการทำงานก็คืออยู่อยู่ที่คู่สัญญาก็คือระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนี้นะคะกรณีมีการเปลี่ยนแปลงตัวนายจ้างนะคะกรณีลูกจ้างเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเช่นนะคะเราเป็นเราทำงานให้กับนายจ้างเกิดเรา ไม่อาทิตย์นี้เราไม่สะดวกเนี้ยค่ะเราหรือเรา รับเหมางานแล้วเราไม่สะดวกเราให้คนอื่นไปทำแทนลักษณะกรณีเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ยนะคะถามว่าทำได้ไหมสามารถทำได้แต่นายจ้างจะต้องยินยอมและรับทราบนะคะสัญญาจ้างกฎหมายไม่ได้กำหนดบอกไว้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำ เราจะทำแบบไหนก็ได้นะคะจะตกลงกันด้วยวาจานะคะตกลงด้วยปากเปล่าเนี่ยค่ะนะคะว่าเช่นนะคะ สั่งไปทำงานลักษณะนี้ก็คือแค่สั่งด้วยทางไลน์ทางวาจานี่ก็คือถือว่าเป็นสัญญาจ้างแล้วนะคะจัดเป็นเอกสารนะคะจัดทำเป็นเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้โดยส่วนใหญ่คนทั่วไปเขาจะทำในส่วนที่สองนี้นะคะสัญญาจ้างที่เกิดขึ้นโดยปริยายนะคะสิทธิหน้าที่ของนายจ้างนะคะนายจ้างมีสิทธิอะไรบ้างนะคะ หนึ่งแรกเลยนะคะอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะมีหน้าที่ในการออกคำสั่งนะคะโอนสิทธิการเป็นนายจ้างของตนให้กับบุคคลอื่นแต่ในที่นี้ตัวลูกจ้างต้องยินยอมนะคะเออนะคะ บอกเลิกสัญญาจ้างเพราะลูกจ้างทำผิดสัญญานะคะเพราะฉะนั้นเรารู้เอาไว้เพื่อที่เราไม่ไปทำผิดนะคะเราจะได้ไม่ถูกบอกเลิกจ้างเออนะคะให้บุคคลมาทำงานแทนตนนะคะโดยที่นายจ้างไม่ยินยอมนะคะ ขาดงานโดยปราศจากเหตุผลนะคะไม่มีฝีมือตามที่แสดงตนไว้นะคะไม่มีการกำหนดระยะเวลาการจ้างฉะนั้นเมื่อ มันไม่ได้มีเช่นกำหนดระยะเวลาการจ้างในที่นี้เช่นฉันจะจ้างคุณหนึ่งปีสองปีห้าปีสิบปีว่าไปนะคะแต่กรณีนี้คือไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาไว้เมื่อเขา เมื่อทำงานเสร็จแล้วหรืองานเขา บรรลุเป้าหมายแล้วนะคะเขาจะไม่จ้างเราต่อก็ได้ลักษณะนี้ก็คือบอกเลิกสัญญาจ้างหรือสัญญาจ้างหมดไปโดยปริยายนั่นเองนะคะ สิทธิหน้าที่ของนายจ้างนะคะนายจ้างมีสิทธิอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้เป็นสิทธิ์ของนายจ้างอันนี้เป็นหน้าที่ของนายจ้างนะคะ นายจ้างก็จะต้องมีหน้าที่จ่ายเขาเรียกอะไรจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าจ้างให้กับเรานะคะ ออกใบสำคัญแสดงระยะเวลาในการทำงานของลูกจ้างก็คือ เวลาที่เราออกนะคะเขาจะมีใบ ที่จะเป็นหน้าที่ของนายจ้างต้องออกให้เราใบสำคัญการทำงานว่าเราทำงานกับบริษัท เอ มานานเท่าไหร่แล้วกี่ปีห้าปีสิบปีนะคะลักษณะนี้นะคะ สิทธิหน้าที่ของลูกจ้างอ่านะคะมาดูถ้าเราเป็นลูกจ้างเรามีสิทธิ์มีหน้าที่อะไรบ้างอ่ะหนึ่งเลยนะคะ รับค่าจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้กับนายจ้างอย่างที่อาจารย์เคยบอกไปก่อนหน้านี้เนาะคงไม่มีใครทำงานให้ฟรีๆนะคะเราทุกคนทำงานก็ต้อง อยากได้เงินอยากได้ค่าตอบแทนนะคะทำงานตามคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ให้นายจ้างด้วยตนเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ความระงับแห่งสัญญาจ้างนะคะเมื่อครบกำหนดในสัญญาจ้างหรือมีการบอกเลิกสัญญานะคะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะผู้สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงแก่ความตายก็คือ คือตัวเราลูกจ้างตายหรือตัวนายจ้างตายนะคะลักษณะนี้ก็คือสัญญาจ้างก็ถูกระงับลงนะคะ อ่านะคะเคยได้ยินไหม สัญญาของ อ่าสัญญาจ้าง ของคนหนึ่งเราเรียกว่าผู้รับจ้างนะคะผู้รับจ้างหรือจำพวกผู้รับเหมาอย่างเงี้ยตกลงรับทำงานกระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะสำเร็จให้แก่บุคคลอีกบุคคลหนึ่งเราเรียกผู้ว่าจ้างนะคะลักษณะนี้ เห็นไหมจากตารางจากลูกศรที่อาจารย์ให้ไว้เออผู้ว่าจ้างจะเป็นกลุ่มตัวสีเขียวๆนี้นะคะ จ่ายค่าจ้างให้กับผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมานะคะผู้รับเหมาก็มีหน้าที่ทำงานที่ สัญญานะคะให้สำเร็จตามที่เขาสัญญากันไว้ นะคะลักษณะนี้ อ่ะเปิดโอกาสให้ซักถามนะคะถ้าอยากถามอะไร ถ้าไม่ถามเดี๋ยวครูจะใช้วิธีการสุ่มเดานะคะ จะทดสอบเราว่าเรามีความ เข้าใจมากน้อยแค่ไหนในเนื้อหาที่อาจารย์อธิบายไปนะคะ